ว่าด้วยเรื่องของหนูแฮมสเตอร์ หนูแฮมสเตอร์เป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในรู คนที่ค้นพบหนูแฮมสเตอร์เป็นคนแรกเป็นนักชาตวิทยาชาวอังกฤษ ซึ่งค้นพบหนูแฮมสเตอร์นอนแอ้งแม้งอยู่ในรูที่ซีเรียทั้งหมด แปด ตัว นักชาตวิทยาแกก็เลยหอบเจ้าหนูแฮมสเตอร์พวกนี้กลับมาด้วย และนำหนูแฮมสเตอร์พวกนี้มาเพาะพันธุ์ในห้องทดลอง หนูน้อยแฮมสเตอร์เป็นสัตว์ที่เชื่อง เลี้ยงง่ายและค่อนข้างปลอดโรค ก็เลยเป็นที่นิยมในการเลี้ยงเป็นสัตว์ทดลอง ต่อมาจึงกลายเป็นสัตว์เลี้ยงขวัญใจของคนทั่วโลก จนถึงขั้นมีเป็นการ์ตูนออกมาให้เราดูเลยกันทีเดียว สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาสัตว์เลี้ยงที่เหมาะสมกับตัวเราอยู่แล้วก็แฮมสเตอร์เนี่ยนับได้ว่าเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่ค่อนข้างเหมาะสมเลยทีเดียว นอกจากจะแข็งแรงทนทานไม่ค่อยเจ็บป่วยได้ง่าย ยังกินน้อยไม่เปลืองอาหาร อาศัยอยู่ในกรงตลอด หน้าตายังบ้องแบ๊วน่ารักอีกด้วย